ร่ำรวย และตามด้วยเจ้าราชสีห์มงคล โอ้โห วันนี้ขอบคุณชาวสิงคโปร์ และมาเลเซีย สิ่งดีๆครับมอบให้กับบรรดาพี่น้องวันนี้มาโอ้ยหัวเรืองแสง เอาแล้วฮะสนุกแน่วันนี้ สวยงามตามท้องเรื่อง ทีมงานของลูกลูกหลวงพ่อหวลครับคุณน้องเด็กมหาชัยแท้ นี่ครับ สิงโตก็คารวะไปนะครับมากน้อยท่านอยากจะให้ก็ได้ ช่วงนี้หันกลับมาครับกับผลงานทางด้านสิงโต กระโดดเสาดอกไม้ครับเป็นหน้าที่ของลูกหลวงพ่อหวล เราถวายการแสดงให้กับองค์เจ้าพ่อหลักเมืองและกับพระคุณพี่น้องที่ประดับเกียรติตั้งชมผลงานการแสดงกันอยู่ในค่ำคืนนี้ทุกท่านขอให้มีแต่โชคมีแต่ชัยคิดสิ่งใดสมความวันนี้ชมเจ้าราชสีห์มงคลครับวันนี้ ในขณะที่เจ้าราชสีห์นั้นหลับนอนอยู่ ได้ยินเสียงกึกก้องทั่วปัตตภี เอ๊ะนี่มันเสียงอะไรกันแน่ เจ้าราชสีห์ตกใจตื่น เมื่อรู้ว่าวันนี้เป็นวันสักการะองค์เจ้าพ่อหลักเมือง ต้องผ่านน้ำผ่านภูผาอีกหลายลูก เจ้าราชสีห์มองขึ้นมาเอ๊ะเจ้าภูผาแห่งนี้ เราจะต้องเดินผ่านและข้ามมา ในรูปแบบของพญาราชสีห์ เจ้าราชสีห์ ได้ยินเสียงกึกก้องทั่วป่าหิมพานต์ แต่ตัวเองนั้นเป็นสัตว์ตัวที่น้อย หรือว่าตัวเล็กๆเพียงแค่นี้ แต่เป็นถึงเจ้าป่า จึงหาหนทางที่จะขึ้น ขอบคุณทีมงานเครื่องเสียงมาลัยทองนะครับวันนี้จัดให้ วันนี้พี่น้องตั้งประดับเกียรติชมผลงานทางด้านการแสดงครับวันนี้ ไทยสิงเอียะประธานพรครับ รูปแบบของทางด้านสิงโตมงคล ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ ขอบคุณเสียงตบมือให้กับเจ้าราชสีห์ วันนี้และขณะนี้ครับทำการถ่ายทอดไปทั่วประเทศไทย กับชุมชนคนรักสิงโตและ Two Hand Two Make ครับเพจขององค์เจ้าพ่อหลักเมืองด้วย นี่ครับเจ้าราชสีห์นั้นหาหนทางขึ้นภูผาแห่งนี้ ที่จะเดินทางข้ามไปกราบไหว้สักการะองค์เจ้าพ่อหลักเมือง แต่ในเวลาเดียวกัน เจ้าราชสีห์ เพ่งมองดูว่า เจ้าราชสีห์ทะยานตัว คุณนะภูผาแต่หารู้ไหมว่าเจ้าภูผาแห่งนี้มันมีอันตรายโอ้ยคุณแม่ติดดอกเหมยหรือเปล่า อ่าโชคดีร่ำรวยคุณแม่ ดอกเหมยดอกไม้มงคลเอาแล้วเอาแล้ว
บอกแล้ว เจ้าราชสีห์เออ ยังไงยังไงเออเอา ดู ดูด้วยดูด้วยเครื่องเสียงดูด้วยเออ เออเครื่องเสียงเรียบร้อย ขยับหน่อยขยับหน่อย เอาแล้ว นี่นะเจ้าราชสีห์ ขึ้นสู่ทางด้านภูผา มองมาแบบนี้นะ เอ๊ะมันมีพยานอันตรายใดๆหรือเปล่า นี่ฮะเจ้าราชสีห์นั้นเพ่งมองไปรอบตัว
มีใครจะให้รางวัลติดเสาดอกเหมยนะคะเป็นกำลังใจให้สิงโตกระโดดเสาดอกเหมยนะคะเดี๋ยวสิงโตกระโดด
ในขณะเดียวกัน นี่นะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ณภูผาแห่งนี้มันอาจจะมีอันตรายใดๆทั้งสิ้น
ให้รางวัล
แต่ไม่ได้
นะคะ
เราไปถึงเจ้าป่า จะมีอะไรที่เกินความสามารถของตัวข้านี่แหละ ค่อยๆขยับร่างกายเอ๊ะด้านหน้า ทำไมภูผานี้มันยิ่งใหญ่เหลือเกินไอ้เราจะเดินทางข้ามภูผาแห่งนี้ได้หรือเปล่า เจ้าราชสีห์ตัวน้อย ต้องระมัดระวังตัว ให้มากขึ้น ว่าเอ๊ะมันยังไงกันแน่ นี่นะฮะ ทีมงานมาลัยทองอยู่ไหมครับ ขยับได้อีกไหม ไม่อยู่เสียงอาจจะแห้งแล้วผมเป็น เอออ่ะ ได้เท่าไหร่เท่านั้นแล้วนะเออ ความสวยงามของเจ้าราชสีห์ป่า สายตาอันเกรี้ยวกราด แต่ความอ่อนหวานยังมีอยู่ในตัวแม่ดูว่าตบหัวแบบนี้ ขยับตัวมาดู ว่ากำลังยังอยู่ เออซ้ายขวามา ใครติดดอกเหมยก็ได้นะครับ อายุยืนยาว เขาบอกโชคดีและร่ำรวยครับดอกเหมยเป็นดอกไม้มงคลของสวรรค์ นี่ฮะตำนานเสาดอกเหมยนี่มีมายาวนานนะ ยุคสมัยในอดีตปิดถนนเยาวราชเล่นมาแล้วกับไอ้ดอกเหมยอันนี้แหละทำการคลอดลูก ยุคสมัยสามสิบปีที่แล้วครับผมทำการแสดง ปิดถนนเยาวราชเล่นมาแล้วไม่ธรรมดานะ นี่ฮะ ทีมงานลูก หลวงพ่อหวนครับจัดให้แบบนี้ ความเป็นสิริมงคลพี่น้องที่ชมกันอยู่ ทุกคู่ทุกการขอบคุณตั้งหงโฮเซลด้วย นี่ฮะเจ้านายใหญ่ มอบหัวสิงโตมาให้ นี่ฮะเสียงกลองมันเล้าหรือ อ๋อ ขยับมาเรื่อยๆ นี่ฮะ สายตาเขี้ยวกาดครับสีแดงกลับมาแบบนี้ สัญลักษณ์เอกบุรุษแต่ดูครับ เจ้าราชสีห์มงคล หันกลับไปดูว่ามันมีพยานอันตรายใดๆหรือเปล่า เพ่งมองชะเง้อคอมองกันแล้วเอ๋ ไอ้ภูผาแห่งนี้ไม่มีพยานอันตรายใดๆทั้งสิ้น ที่ไม่มีอำนาจตัวใดมาเกรงหน้า จะเกินตัวข้าเจ้าราชสีห์ป่าไม่ได้แล้ว เจ้าราชสีห์รวบรวมพละกำลัง มีย่อท้อและภัยพยันตราย ชะเง้อคอมองว่า ไม่มีสัตว์หน้าไหนที่จะต้านทานพลังของข้า ข้าคือเจ้าป่า โอ้โห ทั้งตัวครับโอ้ ยังไงยังไงเอ้ยตบมือ เสียงตบมือดังๆหน่อยแล้วโอ้โห น็อตแม่งแทบหักเลยโอ้โห สองคนยืน เออแป้นสุดท้าย นี่น้ำหนักหลายร้อยกิโลพร้อมทั้งหัว นี่ละ สองคนบวกเข้าไปครับอันตรายครับนี่ครับคือการโดดเสาของ ลูกหลวงพ่อหวนไม่ธรรมดา เจ้าราชสีห์เดินทางมาสุดปลายเหว แต่ยังหาดอกเหมยไม่เจอ แต่เอ๊ะ นี่มัน นี่มันมาถึงภูผาแล้วแต่ยังไม่เห็น เอ๊ะมันอยู่อยู่ด้านหลังหรือเปล่าเอ๊ะมันอยู่ตรงไหนต้องถามไปแอดดูเออมันอยู่ตรงไหนต้องบอกด้วย <laughs> เสาดอกเหมยเออไอ้ดอกเหมยมันหาไม่เจอเออ เขาบอกราชสีห์ต้องการดอกเหมย และยังไม่รู้ว่า ไอ้เจ้าดอกเหมยนั้นมันเป็นอาหารหรือเปล่า ขอบพระคุณครับทีมงานมาลัยทอง ขยับตัวมาแล้วเอาแล้วครับเอ๊ะไอ้ดอกเหมยมันอยู่ตรงไหนกันแน่ เจ้าราชสีห์พยายามเพ่งมองแต่เอ๊ะ มันมันมันกลิ่นอะไร ทำไมมันหอม มันหอมยั่วยวนใจซิเรียกอะไร นี่นะฮะเขาบอกดอกไม้มหามงคลค่อยๆผุดโผล่ขึ้นมา ขณะที่เจ้าราชสีห์ป่า เพ่งมอง แต่ก็กลัวเกรงว่า มันจะเป็นกลอุบายหรือเปล่า เพ่งมองไปด้านหน้า ดอกไม้มหามงคล ค่อยๆผุดโผล่ขึ้นมา ท่ามกลางแสงสว่าง แสงไฟอันริบหรี่ ค่อยๆพุ่งขึ้นมาพร้อมกับหมอกควันเอ๊ะนั่นมันอะไรกัน เจ้าราชสีห์นั้นเพ่งมองเอ๊ะมันจะเป็นอันตรายต่อเราหรือเปล่า ความคิดของเจ้าราชสีห์เปลี่ยนไป เอ๊ะ ถ้าเราโน้มตัวลงไปถ้าเราพลาดท่า เราอาจจะสิ้นชีวิตก็ได้ เจ้าราชสีห์พยายามแล้วพยายามเล่า เผลอคอมอง หันกลับมารวบรวมพละกำลัง เสียงแผดร้องกึกก้องทั่วป่าหิมพานต์ ในขณะที่เจ้าราชสีห์ทะยานตัว ใจก็ยังคิดอยู่ว่า ถ้าเราพลาดท่า ตกลงไปมันเป็นหุบเหว ที่มีอันตรายมากมาย ไหนจะสายน้ำที่ไหลลงมาไหนจะสายหมอก ไม่ได้ เราต้องระมัดระวังแต่ เจ้าราชสีห์หวนคิด มันอาจจะเป็นอาหารอันโอชะของเราก็ได้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับขอบคุณทุกรางวัลที่มอบให้กับเจ้าราชสีห์ป่า บนเสาดอกเหมยขอให้ทุกท่านโชคดีและร่ำรวย เจ้าราชสีห์นั้นเพ่งมอง ในขณะเดียวกัน ที่แสงประกายแวววาว ค่อยๆผุดโผล่ขึ้นมา ท่านกำลังชมทีมงานของคณะสิงโตมังกรทองลูกหลวงพ่อหวน ทีมงานของคุณน้องครับ ทุกครั้งที่มีงานอย่าลืมครับคัดสรรศิลปิน มากมายหลายร้อยชีวิต เจ้าราชสีห์ย่ำเท้า เพ่งมองไปข้างหน้า เอ๊ะไม่ได้มันน่าจะเป็นอาหารอันโอชะ มันยังไงกันแน่ ด้วยความดีอกดีใจ ของเจ้าราชสีห์ ทำยังไง อยากจะได้ มาเป็นเจ้าข้าวเจ้าของ หรือมันจะยังไงกันแน่ แต่ ถ้าเราพลาดท่ามันหมายถึงชีวิตนะ ต้องระวังตัวให้ดีไม่ได้แล้ว เจ้าราชสีห์พยายามแล้วพยายามเล่า เพราะว่ากลัวจะเกิดอันตรายขึ้นมา ขอบคุณทีมงานเครื่องเสียงมาลัยทองด้วย รวบรวมพละกำลัง ราชสีห์ ผู้กล้า ขยับแข้งขยับขาเพื่อทดสอบว่ากำลังตัวเองนั้นจะมีหรือเปล่า จะเงยคอมอง และแล้วเจ้าราชสีห์ทะยานตัว เอ้ยยังไงกันนะโอ้ย โอ้โหขอเสียงตบมือครับโอ้โห มีจังหวะหนึ่งสองสามขึ้นด้วยครับ โอ้ย ตบมือดังๆครับโอ้โหแม่งเก่งเกินคนแล้วว่ะ มือแม่งยาวอย่างกับแม่นาคเลย โอ้โหโดดมาแป้นสุดท้ายแล้วแม่งชักกลับไม่ธรรมดาครับเอาแล้วได้ดอกเหมยมาแล้ว เจ้าราชสีห์ หารู้ไหมว่าเอ้ย มันเป็นอาหารนั้นโอชะ หรือหรือหรือมันเป็นยาพิษกันแน่ เจ้าราชสีห์นั้นมิกล้า ที่จะกิน เจ้าดอกเหมยหรือโสมพันปี แต่ก็ยังหวงอยู่กลัวจะหล่นจากภูผาไป เขาบอกว่า ดอกไม้มงคลหรือว่าดอกเหมยนั้น จะขึ้นหรือผุดโผล่ขึ้นอยู่ท่ามกลางหิมะส่งกลิ่นยั่วยวนใจไม่มีสัตว์เล็กที่จะต้านทานหรือว่าขึ้นไปเอาได้เพราะอยู่บนภูผาสูงก็มีแต่เจ้าราชสีห์ ราชสีห์สูดกลิ่นและเพ่งมองมันจะเป็นของใครไปไม่ได้ แต่เอ๊ะมันจะทำร้ายช่องปากเราหรือเปล่าแค่นั้นเอง เจ้าราชสีห์หยอกล้อและแล้วเจ้าราชสีห์ใช้ขาหน้า เหยียบดอกไม้มหามงคลหรือว่าโสมพันปี ค่อยๆโน้มตัวลง เพื่อกัดกิน เจ้าราชสีห์คิดว่ามันเป็นอาหารอันโอชะ และแล้ว เจ้าราชสีห์เพ่งมองไปข้างหน้า พร้อมกับความอร่อยอร่อย ในขณะที่กลืนกินก็ยังกลัวอันตราย ลิ้มรส เจ้าโสนผักชีหรือดอกไม้มงคล เผลอแป๊บเดียวเมื่อ มันยังไงกันแน่ ให้ทุกท่านนะครับ เหลือกินเหลือใช้ครับใครตบมือขอให้เลย เขาคายออกมาครับคายให้เรานั้นเหลือเวลาสิงโตเขาเหลือเราที่อยู่ตรงนี้จะเหลือกินเหลือใช้ เช็ดแข้งเช็ดขานะครับจะลงได้หรือเปล่าต้องคอยดู เอาละครับผลงาน รูปแบบของลูกหลวงพ่อหวน วันนี้มาในรูปแบบของสิงโตกระโดดเสาดอกเหมย ความเป็นสิริมงคลมอบให้กับพี่น้องครับศิษยานุศิษย์ขององค์เจ้าพ่อหลักเมืองครับที่งานคุณน้อง วันนี้จัดเต็มครับ นี่ครับเป็นพ่อค้าคนหนึ่งแต่หวนอัปปดีทางด้านสิงโต ประสบความสำเร็จขอบคุณคณะกรรมการครับโอ้โหถอยหลังมาแล้ว ใจเย็นๆครับยอมมา โอ้ย น้ำหนักตัวน้ำหนักตัว เอายังไงครับยังไงครับดูครับ โชคดีและร่ำรวย ขอบคุณเสียงตบมือครับผ่านไปได้ดี โชคดีและร่ำรวยทุกทุกท่านทุกผู้ทุกนามนะครับ ผลการแสดงสิงโตมงคลครับจะเป็นทางด้าน